ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังการประชุม
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
คณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
-19 ได้ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนคนไทย
โรคติดเชื้อ
ทางออกทางหนึ่งที่กรมการพัฒนาชุมชนได้นำหลักเกษตรทฤษฎีใหม่กับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในโครงการโคกหนองนาโมเดลมาปรับใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชน
กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยซึ่งมีภารกิจในเรื่องของการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชนได้นำหลักปรัชญาทฤษฎีใหม่นะคะ กับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาใช้กับประชาชนนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะก็เลยเป็นที่มาของการนำทฤษฎีใหม่นะคะประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อย่างแรกก็คือท่านจะได้รับความมั่นคงทางอาหารแน่นอน เพราะในเมื่อเรามีการปรับรูปแบบแปลงนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปของแบบโคกหนองนาตามทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วเนี่ยนะคะในส่วนนี้เองเนี่ยท่านจะเห็นว่าในเรื่องของการทำโคกเนี่ยก็จะมีการปลูกพืชหลายระดับนะคะ และมีการปลูกพืชผักสวนครัวที่สร้างความมั่นคงของอาหารให้กับประชาชนนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าปลูกไม้3อย่างประโยชน์4อย่างนะคะและการอนุรักษ์ฟื้นฟูดินนะคะมีการฟื้นฟูการรักษาสภาพดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ในอนาคต จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเรามีจำนวนเจ้าของแปลงที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยจำนวนมากและสภาพพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีความหลากหลายไม่ว่าในพื้นที่จะเป็นดินเหนียวดินร่วนดินร่วนปนทรายนะคะก็จะอาจจะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือการแบบเปลี่ยนรูปแบบแปลงนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการปรับเปลี่ยนรูปแบบแปลงเพื่อการขุดน้ำเนี่ยนะคะทางกรมการพัฒนาชุมชนนะคะก็ได้มีการสนับสนุนเรื่องของแบบแปลนนะคะให้มาเอานำมาใช้ในพื้นที่นะคะแต่เนื่องจากว่าอย่างที่แจ้งให้ท่านทราบล่วงหน้าแล้วว่าสภาพพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมันมีความหลากหลายนะคะมันก็เลยทำให้ อาจจะเป็นข้อขัดข้องเล็กน้อยนะคะในเรื่องของเราจะต้องมีการออกแบบแปลนใหม่ให้สอดคล้องกับภูมิสังคมนะคะซึ่งตรงนี้ที่จะเป็นปัญหาว่าเราจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านช่างนะคะหรือผู้ที่มีทักษะเนี่ยต้องเข้ามาช่วยนะคะอันนี้ก็จะทำให้เราเกิดความล่าช้าในเรื่องของการปฏิบัติงานในช่วงนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือมิติของตัวครัวเรือนเองเนี่ยค่ะบางทีพอดำเนินการไปเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนใจที่จะไม่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะอันนี้ก็ทำให้ข้อมูลในเรื่องของการขับเคลื่อนของเราเนี่ยนะคะก็จะมีปัญหาในเรื่องของจำนวนที่ยังไม่นิ่งหรืออีกที่หนึ่งก็คือเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดินของผู้เข้าร่วมโครงการเนื่องจากว่าผู้เข้าร่วมโครงการที่สมัครเข้ามาของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยในเรื่องของกรรมสิทธิ์ที่ดินเนี่ยค่ะก็จะมีหลายๆแห่งนะคะที่ยังได้รับการอนุญาตที่ยังไม่ถูกต้องอันนี้ก็เลยต้องทำให้ที่ประสงค์เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็จะต้องลาออกจากโครงการไปนะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราขับเคลื่อนอยู่ค่ะ
ในพื้นที่ของอำเภอท่ามะกาเนี่ยก็มีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเราก็ มีการแก้ไขไปเป็นระยะระยะนะครับอย่างเช่น ปัญหาแรกในเรื่องของการจัดหา บุคคลเข้าร่วม เป้าหมายตามโครงการนี้นะครับเนื่องมาจากในพื้นที่ของเราเนี่ย พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็จะ มีพื้นที่ซึ่งดินดำน้ำชุ่มก็มีความอุดมสมบูรณ์ของน้ำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเกษตรกร บางรายก็ไม่อยากที่จะ ให้มีการขุดสระหนองคลองบึงในพื้นที่เนื่องมาจากว่าเกรงว่าจะเสียพื้นที่ในการทำการเกษตรนะครับซึ่งอันนี้เราก็ได้มีการชี้แจงทำความเข้าใจว่าถึงแม้ว่าพื้นที่เนี่ยจะถูกสูญเสียไปบ้างแต่ว่าก็มีน้ำที่จะสามารถบริหารจัดการอยู่ในแปลงในพื้นที่ได้ตลอดทั้งปีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโครงการพัฒนาชุมชนเองเนี่ยเดิมทีเราไม่เคยมีการดำเนินการโครงการในลักษณะอย่างนี้ก็ไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของงานก่อสร้างงานชลประทานแต่ว่าเราก็ได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาส่งช่างมาเป็นช่างผู้ควบคุมงาน วางแบบวางแปลนทำให้ปัญหาของโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ย ได้รับการแก้ไขนะครับซึ่งในขณะนี้ก็ใกล้จะถึงฤดูฝนแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ยังมีความล่าช้าในเรื่องของงานพัฒนาพื้นที่อยู่บ้างทำให้กิจกรรมอื่นๆที่จะสืบทอดมาเนี่ยก็จะมีความล่าช้าลงไปสักนิดหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็กำลังเร่งทำในเรื่องของกิจกรรมการพัฒนาพื้นที่อยู่นะครับแล้วก็กิจกรรมต่อไปที่เราจะทำก็คือในเรื่องของ การจัดหาวัสดุอุปกรณ์สำหรับให้เจ้าของแปลงที่ผ่านการพัฒนาพื้นที่แล้วเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้เขาได้มี ต้นไม้มีพันธุ์พืชพันธุ์ผักมาลงแปลงนะครับก็จะทำให้ พื้นที่ตรงนี้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ต้นแบบให้กับพี่น้องในละแวกบริเวณใกล้เคียงได้มาเป็นแหล่งศึกษาดูงานที่จะให้เขารู้ว่าถ้าหากว่าเกษตรกรมีพื้นที่เพียงแค่1ไร่หรือ3ไร่แต่ต้องการที่จะทำให้พออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็นในครัวเรือนเนี่ยจะสามารถพัฒนาและดำเนินการตามวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงได้อย่างไรนะครับ
คือมีความสนใจในเรื่องของโคกหนองนาโมเดล หรือทฤษฎีใหม่เนี่ยมานานแล้วครับ เมื่อพัฒนาชุมชนมีโครงการนี้ทางผมเลยสนใจสมัครเข้าเป็นสมาชิกของโคกหนองนาโมเดลของอำเภอท่ามะกาครับ ในช่วงปีแรกๆเราก็จะปลูกไม้ส่วนหนึ่งเป็นไม้ยืนต้นก็เป็นพวกไม้ป่าแล้วก็มะม่วงหรือไม้ผลชนิดอื่นๆให้ทั่วแปลงก่อนนะครับโดยการบำรุงรักษาแล้วก็ขั้นตอนไปก็ปลูกผักพอในปีที่2เนี่ยผมก็จะเริ่มนำพืชหัวพวกข่าตะไคร้ใส่ตามโคนต้นไม้ที่เราปลูกเข้าไป พอปีที่3เนี่ยไม้ป่าเมื่อมันมีการเจริญเติบโตจนเต็มที่แล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มมีการนำเชื้อเห็ดตั้งแต่เห็ดเผาะเห็ดอะไรมาลองทดลองเพื่อจะได้เก็บเป็นผลผลิตขายในอนาคตต่อไป ในปีที่4การจัดการก็จะหมุนเวียน อยู่ตลอดเวลาในเชิงที่ว่ามีไม้ทุกชนิดที่สามารถใช้กินได้ตั้งแต่ไม้ผลไม้ใบที่สามารถเก็บขายได้ชะอมเราสามารถเก็บขายได้ตลอดใน1เดือนสามารถหมุนเวียนในการเก็บเกี่ยวได้ตลอดเวลา ปีที่5ก็ถือว่าเป็นการคงตัวแล้วก็พืชทุกชนิดน่าจะได้ผลผลิตเกือบทุกตัว
อ๋อจาก ข่าวสารจากทางอำเภอที่เขามี ใบประกาศเปิดรับสมัคร พนักงานที่เป็นนักพัฒนา โคกหนองนาก็เลยไปสมัคร อย่างน้อยก็ได้ช่วยชาวบ้านที่เขาทำโคกหนองนาซึ่งเราไปเรียนมาแล้วเราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นแล้วปรากฏว่า พองานนี้สมัครเราก็เลย เหมือนว่าเราไม่มีพื้นที่แต่ว่าเราไปเห็นที่ชาวบ้านที่เขามีเข้าโครงการแล้วก็ดีใจด้วยก็เลยมาลุยเต็มที่เลยกับเขา ไอ้คำว่าทุจริตน่าจะไม่มีเพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดทั่วไปเนี่ยที่ไถเองอะไรเองก็งบที่ให้มาก็น่าจะเกินอยู่แล้วครับมันจริงๆไม่พอด้วยซ้ำไป นี่ที่สวยๆนี่บางทีเจ้าของแปลงเขามีเสริมมีด้วยซ้ำไปเฉพาะที่ให้มาถ้าเอากันจริงๆอ่ะไม่พอแล้วครับ ไอ้คำว่าจะทุจริตไม่จะเอาส่วนไหนให้
โครงการโคกหนองนาโมเดล ซึ่งใช้งบประมาณจากเงินกู้ 400,000 ล้านบาท เพื่อให้ได้ใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าและถูกต้อง สำนักเฝ้าระวังและประเมินสถานการณ์การทุจริต สำนักงานปปช.ได้มีแผนให้ติดตามโครงการ สำนักงานปปช.สำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี และปปช.ภาค 7 จึงได้ลงพื้นที่สังเกตการโครงการดังกล่าว
เนื่องจากโครงการดังกล่าวเนี่ยประกอบด้วยกิจกรรมทั้งหมด 6 กิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่1เนี่ยเป็นกิจกรรมการฝึกอบรมเพิ่มทักษะระยะสั้นการพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ กิจกรรมนี้นะคะก็มีการสังเกตการว่าได้มีแผนการฝึกอบรมหรือไม่นะคะ มีการส่งผู้อื่นเข้ารับการอบรมหรือไม่ รวมถึงมีการเบิกจ่ายเงินเต็มตามจำนวนผู้ที่เข้ารับการอบรมจริงหรือไม่นะคะ ส่วนกิจกรรมที่2นะคะเป็นการสร้างพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะระดับตำบลหรือเรียกว่า COM นะคะแล้วก็ระดับครัวเรือนเรียกว่า HLM นะคะ ซึ่งแต่ละระดับเนี่ยก็มีความแตกต่างกันเรื่องจำนวนขนาดของพื้นที่ อย่างถ้า CLM เนี่ยจะมีพื้นที่จำนวน 15 ไร่ การขุดสระจะต้องขุดดินให้ได้ปริมาณดิน 28,800 ลูกบาศก์เมตร ส่วนปริมาณ 1 ไร่ 3 ไร่ และ 10 ไร่เนี่ยก็จะมีปริมาณดินที่กำหนดเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ในการสังเกตการเราก็จะดูว่าขุดดินได้ตามปริมาณดินที่กำหนดไว้หรือไม่ มีการนำดินออกไปใช้นอกพื้นที่หรือไม่ มีหนังสือขอใช้ประโยชน์พื้นที่ได้รับการยินยอมจากเจ้าของพื้นที่แล้วหรือไม่นะคะ อันนี้สิ่งที่เราจะไปสังเกตการในกิจกรรมที่ 2 ส่วนกิจกรรมที่ 3 เป็นเรื่องของการสร้างรายได้รายเดือนให้กับเกษตรกรหรือบัณฑิตที่จบใหม่ หรือผู้ที่ตกงานหรืออพยพกลับท้องถิ่นชุมชนนะคะ ก็จะไปสังเกตดูว่ามีการฝากกันเข้าทำงานหรือเปล่านะคะ มีการเรียกรับผลประโยชน์ ผู้เข้ารับทำงานหรือไม่ รวมถึงผู้รับจ้างเหล่านี้ลงพื้นที่ไปแล้วปฏิบัติงานจริงหรือเปล่า เราก็จะไปสังเกตการหรือว่ามีการเอาผู้อื่นมาทำงานแทน ได้รับค่าตอบแทนเดือนละ 9,000 เนี่ยครบถ้วนหรือไม่ ส่วนกิจกรรมที่4นะเป็นเรื่องของการกระตุ้นการบริโภคครัวเรือนและเอกชนนะคะผ่านกิจกรรมการพัฒนาและสนับสนุนพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับ HLM นะคะก็เป็นขนาดเล็ก อันนี้เราก็ต้องไปดูว่าเขามีการจัดซื้อวัสดุเป็นไปตามพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างหรือเปล่า กิจกรรมที่5เนี่ยเป็นเรื่องของการบูรณาการร่วมพัฒนาพื้นที่ระดับตำบล ก็สังเกตเรื่องของการจัดซื้อวัสดุเช่นกัน ส่วนกิจกรรมสุดท้ายกิจกรรมที่6เนี่ยเป็นการพัฒนาการสร้างมาตรฐานผลผลิต การแปรรูปแล้วก็การตลาดนะคะรวมถึงเรื่องของการจำหน่ายสินค้าด้วยนะคะ ก็สังเกตว่ามีแผนไหม มีการจัดอบรมไหม มีการดำเนินการเป็นไปตามแผนด้วยหรือเปล่านะ อันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดที่ทางสำนักงานปปช.และก็สำนักงานปปช.ภาค 7เนี่ยได้มีการลงพื้นที่ไปสังเกตการณ์แล้วเราก็วิเคราะห์จากกิจกรรมทั้งหมด 6 กิจกรรมว่าส่วนราชการหรือเจ้าของแปลงที่ได้รับเข้าร่วมโครงการเนี่ยได้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์แนวทางปฏิบัติชัดเจนหรือไม่ถูกต้องหรือไม่ค่ะ เราเริ่มลงพื้นที่ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงปัจจุบันนะคะ สถานที่ที่เราไปก็ได้แก่อำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอสังขละบุรี อำเภอไทรโยค อำเภอศรีสวัสดิ์ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของปัญหาการดำเนินการที่ล่าช้า อย่างเช่นการขุดสระเนื่องจากว่า เจ้าของแปลงมีประเด็นที่ว่าต้องการเปลี่ยนแปลงรูปแบบสระ จึงจะต้องมีการขอให้ดำเนินการเขียนแบบใหม่ ในการเขียนแบบใหม่ก็ต้องระบุด้วยว่าวิศวกรที่เซ็นแบบจะต้องเป็นระดับสย.ซึ่งก็เป็นปัญหาว่าพื้นที่ที่เจ้าของแปลงต่างๆเนี่ยที่ยื่นเข้าร่วมโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนาด 1 ไร่ 3 ไร่หรือ 15 ไร่ ทุกแปลงส่วนใหญ่ก็คือต้องการเปลี่ยนแปลงรูปแบบสระที่ขุดเนื่องจากว่าสภาพพื้นดินในจังหวัดกาญจนบุรีบางแห่งเนี่ยอุ้มน้ำไม่ได้จะต้องรอให้มีการเขียนแบบใหม่แล้วก็มีการเซ็นรับรองแบบใหม่จึงทำให้มีปัญหาเรื่องการขุดสระดำเนินการล่าช้าแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่อำเภอสังขละบุรีก็มีการขุดสระไปแปลงแรกแล้วที่ตำบลหนองลูตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการขุดสระของแปลงที่อำเภอศรีสวัสดิ์อยู่ส่วนแปลงอื่นๆก็คงต้องทยอยขุดต่อไปนะคะเนื่องจากว่าจะต้องมีการเขียนแบบและปรับรูปแบบของแบบแปลนใหม่ส่วนประเด็นที่2ที่เราเจอนะคะจากการไปสังเกตการณ์ก็คือเรื่องของความล่าช้าในการดำเนินโครงการเนื่องจากว่าโครงการเนี่ย ไปผูกติดว่าจะต้องมีการดำเนินขุดสระแล้วถึงจะต้องมีการจัดซื้อวัสดุหลายๆแปลงก็เลยยังไม่สามารถจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในกิจกรรมได้เนื่องจากว่ายังไม่สามารถขุดสระได้ส่วนประเด็นที่3เนี่ยเรื่องของการเบิกจ่ายเงินให้ ผู้รับจ้างที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะที่ได้เดือนละ 9,000 เนี่ยก็ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะคะอย่างเช่นอำเภอที่อยู่ไกลๆเนี่ยเจ้าหน้าที่พัฒนาการอำเภอจะต้องลงพื้นที่มารับเช็คที่จังหวัดแล้วก็นำเช็คไปขึ้นเงินให้กับนพต.ซึ่งเป็นผู้รับจ้างที่ทำงานอยู่ในแปลงนั้นๆก็ทำให้อาจจะมีความล่าช้าไปนิดนึงในการรับเงินแต่ว่านพต.ส่วนใหญ่ก็คือได้รับเงินตรงตามจำนวนที่มีการเบิกจ่ายจริงส่วนแผนการดำเนินงานของเจ้าของแปลงเนี่ยจะมีปัญหาว่าเจ้าของแปลงบางแปลงเนี่ยอาจจะยังไม่วางแผนการดำเนินงานให้ผู้รับจ้างเนี่ยที่เขาต้องเข้ามาทำงานในแต่ละวันว่าเขาต้องมีแผนการดำเนินงานให้คนมาทำงานวันนี้ให้ทำอะไรบ้างนะอย่างเช่นวันนี้อาจจะต้องมีการถางหญ้านะคะอาจจะต้องมีการขุดต้นไม้หรือว่ามีการเพาะเมล็ดผักอย่างเงี้ยนะคะบางแปลงเนี่ยไม่ได้มีการวางแผนให้นะคะทำให้เวลาน้องๆที่เป็นนพต.เข้าทำงานในแปลงเนี่ยก็อาจจะเขาเรียกว่าไม่มีความชัดเจนนะคะในการทำงานว่าวันนี้จะต้องทำอะไรบ้างนอกจากนี้ก็อาจจะมีประเด็นน้อยมากที่เราพบคือเรื่องของการใช้ให้ผู้รับจ้างทำงานนอกเหนือจากงานที่ อยู่ในโครงการซึ่งประเด็นนี้ทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีได้ประสานท่านพัฒนาการจังหวัดเพื่อให้ท่านเนี่ยชี้แจงเจ้าของแปลงนะในประเด็นดังกล่าวว่าให้ผู้รับจ้างเนี่ยทำงานตามแผนงานโครงการเท่านั้นไม่ให้ทำงานนอกเหนือหรือว่าเป็นงานส่วนตัวของเจ้าของแปลงอันนี้คือสิ่งที่เราไปสังเกตการมาเพราะว่าจากปัญหาเนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีเราอาจจะยังดูอะไรได้มากไม่เท่าไหร่เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องการขุดสระอยู่ก็ทำให้การดำเนินโครงการล่าช้าอันนี้คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงค่ะ